แอปเปิล fruit stick พองขึ้นด้วยการอบและความโดดเด่น
เราจะไปกระเทาะเปลือกไข่กัน
และเราปิดท้ายด้วยตอร์ติญา
แต่ก่อนอื่นความหวานนี้มาเป็นลูกบาศก์ในแบบของผงเมล็ดหรือแม้แต่ของเหลวใช่แล้วค่ะน้ำตาลนั่นเอง
อุตสาหกรรมน้ำตาลมูลค่ากว่า 800 ล้านดอลลาร์สนับสนุนงานให้ชาวแคนาดากว่า 100,000 คน น้ำตาลบริสุทธิ์กว่า 1,200,000 เมตริกตันถูกผลิตขึ้นในแคนาดาทุกๆปีและเรดพาร์ทคือหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุด พวกเขาผลิตน้ำตาลมาตั้งแต่ปี 1854 เรดพาร์ทตั้งอยู่ริมฝั่งของทะเลสาบออนตาริโอประกอบไปด้วย 3 อาคารสูง 13 ชั้นและท่าเรือ
โรงงานก่อนหน้านี้สร้างขึ้นช่วงปลายปี 1950 ที่แห่งใหม่เปิดบริเวณเซนต์ลอเรนซ์ซึ่งเชื่อมต่อทะเลสาบออนตาริโอกับมหาสมุทรแอตแลนติก
กระบวนการผลิตเริ่มขึ้นเมื่อน้ำตาลอ้อยขนส่งมาทางเรือจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้ น้ำตาลอ้อยได้ผ่านกระบวนการจากที่ปลูกมาบ้างแต่เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำก็คือล้างและทำความสะอาดก่อนนำออกมาขายนั่นเองครับ
แต่เดิมพวกมันจะมาในถังบาเรล แต่ตอนนี้มาจำนวนมากกว่าเดิม บางคนบอกว่าทำไมคุณไม่ตักมันขึ้นมาล่ะ เพราะว่ามันนุ่มและหนักมากและเหนียวติดกันได้ เครื่องดูดก็เลยใช้ไม่ได้
เครนไฮดรอลิกจะนำน้ำตาลขึ้นมาจากเรือ ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะขนย้ายได้ในจำนวนมาก
แขนยักษ์นี้สามารถขนน้ำตาลได้ 7 ตันในครั้งเดียว เรดพาร์ทจึงมั่นใจได้ว่านำขึ้นมาได้หมด
เพื่อไม่ให้เสียเวลา รถเกลี่ยดินพร้อมลงไปในเรือเพื่อนำทุกอย่างที่เหลือออกมา อาจต้องใช้เวลาถึง 5 วันกว่าจะเสร็จ น้ำตาลดิบถูกขนส่งไปยังโรงเก็บน้ำตาล ทิ้งลงไปจากความสูง 86 ฟุต ลงไปสู่เบื้องล่าง โรงเก็บมีขนาดประมาณสนามฟุตบอล 2 สนาม และสามารถบรรจุน้ำตาลจากเรือถึง 3 ลำ ที่นี่น้ำตาลรอการทำให้บริสุทธิ์
ใช่แล้วครับ เมื่อถูกนำออกจากโรงเก็บน้ำตาลดิบเดินทางข้ามไปยังอีกส่วนเพื่อทำความสะอาด ซึ่งจุดแรกนั่นก็คือส่วนการผสม
อ๋อใช่แล้วค่ะส่วนการผสมที่นี่น้ำตาลดิบจะส่งไปยังเครื่องผสมขนาดใหญ่น้ำตาลดิบและน้ำเปล่าจะถูกปั่นเข้าด้วยกัน ในกระบวนการนี้จะมีหน้าตาเหมือนของเหลวร้อนๆจากภูเขาไฟพวกเขาจึงเรียกมันว่าแมกมาในขั้นตอนนี้มันจะนุ่มกว่าน้ำตาลและจะทำให้น้ำตาลสะอาดขึ้นในขั้นตอนต่อไปเพราะยังมีการเจือปนของดินและเศษของเปลือกติดอยู่ในน้ำตาลดิบ
ในการผสมน้ำตาลจะถูกปั่น 1,200 รอบต่อนาทีเพื่อแยกเกล็ดน้ำตาลที่อยู่ในเครื่องออกมา
ก็เหมือนกับเวลาที่คุณล้างเครื่องจักรที่กำลังหมุนอยู่น้ำจะถูกฉีดเข้าไป ด้วยวิธีการนี้น้ำตาลดิบจะถูกทำความสะอาดและล้างสิ่งเจือปนออกไป ในขั้นตอนนี้เรียกว่าการล้างน้ำตาลดิบ
หลังจากที่ปล่อยให้ปั่นแล้วน้ำตาลก็จะถูกละลายด้วยน้ำร้อนและไอน้ำเพื่อทำให้เป็นของเหลว นี่เป็นวิธีเก่าแก่ที่โรงงานใช้ไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับแอลกอฮอล์
มาถึงขั้นตอนนี้น้ำตาลต้องอุ่นอยู่เสมอมิฉะนั้นจะเซ็ตตัวซึ่งจะทำให้โรงงานเรดพาร์ทต้องหยุดชะงัก
เพื่อทำความสะอาดน้ำตาลต่อน้ำตาลจะผ่านไปสู่ฟิลเตอร์เพื่อขจัดสิ่งเจือปนในระดับเล็กที่สุด
ในขั้นตอนนี้จะไม่เหลืออะไรนอกจากน้ำเชื่อมเท่านั้น ถึงตอนนี้น้ำตาลต้องมีการตกผลึกหากคุณอยากเติมลงในแก้วกาแฟของคุณ น้ำเหล่านี้ถูกส่งไปยังหม้อเคี่ยวสุญญากาศที่ซึ่งน้ำจะถูกต้มช้าๆด้วยอุณหภูมิต่ำเพื่อให้ส่วนผสมระเหยอย่างช้าๆ
นี่เป็นการผสมกันระหว่างเทคโนอาร์ติสตี้ซึ่งมันน่าเหลือเชื่อจริงๆเลย
เมื่อแน่ใจว่าน้ำตาลพร้อมเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในเครื่องต้มน้ำตาลซึ่งต้องใช้ทักษะและเป็นสิ่งที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี กิโดคอยเฝ้าดูจอคอมพิวเตอร์หลายชุดเพื่อควบคุมการตกผลึกของน้ำตาล
การจะมาเป็นคนคุมในช่วงศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 อาจต้องใช้เวลาถึง 20 ปีเลยทีเดียว แม้กระทั่งทุกวันนี้ถึงจะมีการนำระบบคอมพิวเตอร์และการได้เปรียบเชิงคนที่เรามีมาใช้แต่ยังใช้ประสบการณ์หลายปีอยู่ดี
เมื่อกิโดรู้สึกว่าถึงเวลานั้นแล้วผลึกน้ำตาลจะถูกส่งไปยังหม้อเพื่อเริ่มกระบวนการตกผลึก ซึ่งประกอบไปด้วยเชื้อซึ่งในเวลาต่อมาจะกลายเป็นผลึกขนาดใหญ่ เมื่อกิโดรู้สึกว่าได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วเขาจะย้ายไปยังเครื่องปั่นอีกเครื่องเพื่อแยกผลึกน้ำตาลออกจากน้ำเชื่อมแค่ชั่วพริบตาคุณจะเห็นว่ามันกลายเป็นสีขาว น้ำเชื่อมจะถูกชำระล้างออกไปและจะถูกทำความสะอาดในขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้ก็จะเหลือแต่น้ำตาลสีขาวครับแต่ว่ายังคงมีความชื้นอยู่ดังนั้นผลึกเหล่านี้จึงต้องถูกนำไปปั่นแห้งอีกครั้งหนึ่ง Red Part ผลิตน้ำตาลในหลากหลายรูปแบบแต่นี่จะถูกบรรจุในถุง2 กิโลกรัมซึ่งจะมีตราของ Red Part ติดอยู่ด้วย
เครื่องหมายการค้าของเราโลโก้เรดพาร์ทได้มาจากลายเซ็นดั้งเดิมของจอห์นเรดพาร์ทและเป็นเครื่องหมายการค้าที่ใช้มาอย่างต่อเนื่อง และยังเก่าแก่ที่สุดสำหรับบริษัทอาหารในแคนาดา
Red Park ผลิตน้ำตาลมากกว่า 50,000 ถุงต่อวัน รวมแล้วเป็นจำนวนมากกว่า 100 ตัน
เมื่อน้ำตาลถูกบรรจุเรียบร้อยแล้ว สายพานลำเลียงจะนำสินค้าที่พร้อมส่งแล้วไปเก็บไว้ในคลังสินค้า เพื่อรอการขนส่ง พร้อมสำหรับเค้กของคุณหรือว่ากาแฟที่คุณกำลังจะชง
และนั่นก็คือวิธีการเปลี่ยนอ้อยให้กลายเป็นน้ำตาลครับ ไส้แอปเปิลอุ่นๆห่ออยู่ภายในขนมที่นุ่มฟูเหมือนกับชิ้นแอปเปิลพร้อมกิน ชาวอเมริกันเรียกว่าแอปเปิลพายของพวกเขาแต่ที่ Tradition Fine Food ในโตรอนโตภูมิใจที่จะเรียกว่า Apple Fruit Stick
Tradition เริ่มดำเนินธุรกิจครอบครัวเล็กๆในปี 1982 30 ปีต่อมาตอนนี้บริษัทตั้งอยู่บนพื้นที่ 105,000 ตารางฟุต และใน 1 ชั่วโมง พวกเขาสามารถอบคุกกี้ 38,000 ชิ้น มัฟฟิน 28,000 ชิ้น และครัวซองราวๆ 20,000 ชิ้น เอาละค่ะ ถึงเวลามาอบ apple stick กันแล้ว
ในการทำแป้งโดเราใช้ไข่ เกลือ น้ำมัน ซึ่งชั่งด้วยมือทั้งสิ้นครับ
ผสมส่วนผสมเข้าด้วยกันอย่างช้าๆเป็นเวลา1 นาที ขณะที่ทุกอย่างเริ่มที่จะเข้ากัน จากนั้นผสมด้วยความเร็วต่ออีก 12 นาทีเพื่อให้แป้งโดผสมกันดี แป้งแต่ละก้อนจะมีน้ำหนัก 600 ปอนด์
คุณต้องมีแป้งเหนียวนุ่มได้ที่ถึงจะทำแบบนั้นได้ มันเป็นการผสมระหว่างสิ่งที่เป็นโปรตีนในแป้งกับความชุ่มชื้นที่ลงตัว และเมื่อเริ่มกระบวนการแล้วมีความยืดหยุ่น สิ่งนี้แหละทำให้มันเกาะตัวอยู่ด้วยกันได้นะครับ มันจะเหนียวนุ่มเลยล่ะ แล้วก็ดีต่อการทำด้วย
ทีมงานสามารถทำส่วนผสมแป้งโดได้ 60 ชุดต่อวัน
แป้งโดจะถูกส่งผ่านไปยังเครื่องรีด เครื่องจะม้วนแป้งออกมาได้ขนาดที่ perfect อย่างมาก
ผ่านเครื่องรีด5เครื่องก็จะได้แผ่นแป้งที่มีขนาดเศษ3ส่วน8นิ้วด้วยกันประมาณนี้
ด้านบนของแป้งโดขนาดเศษ3/8 นิ้วนี้จะถูกวางทับด้วยเนยก่อนที่จะวางแป้งโดทับลงไปอีกชั้นเพื่อทำให้เกิดแป้งพับที่สวยงามขึ้นมา
จากนั้นไขมันขนาดเศษ3ส่วน8นิ้วและแป้งเศษ3ส่วน8นิ้วจะอยู่ด้านล่างจะประกบเข้าด้วยกันเหมือนกับแซนด์วิชแล้วก็จากนั้นจะเริ่มเข้าเครื่องรีดอีกครั้ง
ชั้นแต่ละชั้นมีขนาดเท่ากันและแต่ละชั้นจะพองเหมือนกันในขณะที่ทำการอบ
นั่นคือสิ่งที่พับควรจะเป็นพองสวยด้วย
ไม่มียีสต์ผสมอยู่ในแป้งอบมีแค่ไอน้ำกับพลังทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น
มันคือพื้นฐานทางฟิสิกส์ของไอ้น้ำเพื่อสร้างหยดน้ำและหยดน้ำถูกสร้างขึ้นด้วยวิธีนี้ จากนั้นแป้งโดจะแข็งตัวขึ้นคุณจะได้รูปร่างหรือชั้นที่กำลังเกิดขึ้นในแป้งโด
ตอนนี้ชั้นแป้งที่สวยงามถูกพับอยู่รวมกัน เมื่อได้รับการอบที่ถูกต้องจะได้แป้งโดที่ผิวกรอบสวย เครื่องตัดจะตัดแป้งตามขนาดที่ต้องการ คนอบขนมเรียกสิ่งนี้ว่าหนังสือ
หลังจากที่ผ่านการผสมแยกส่วนตัดและพับแล้วแป้งเหล่านี้จะถูกนำไปพักในห้องเย็นซึ่งเรียกว่า retarder มาจากคำในภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าทำให้ช้าลงหรือชะลอนั่นเอง
หลังจากพักไว้ 8 ชั่วโมง แป้งถูกนำมาสู่การผลิตอีกครั้ง ตอนนี้แป้งหนา 70 มิลลิเมตรจะถูกนำมาเข้าเครื่องรีดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำให้บางลง เหลือขนาด 2.4 มิลลิเมตรเท่านั้น
ทุกๆชั่วโมงจะมีแป้งโดน้ำหนัก 6,000 ปอนด์ถูกรีด 1,000 เส้นจะถูกตัดในทุกๆ1 นาทีจำนวน 8 ครั้ง จากนั้นแต่ละชิ้นจะได้รับการตัดตกแต่ง
การตัดนี้เพื่อช่วยปล่อยน้ำจากผลไม้ที่อยู่ด้านในออกมาตอนที่อบนะครับ
โอ้ใช่แล้วไส้แอปเปิลที่อยู่ด้านในไส้มาถึงในส่วนของการเตรียม ซึ่งเต็มไปด้วยชิ้นแอปเปิลที่ผสมกับน้ำที่ให้รสหวาน น้ำเชื่อมข้าวโพดและกรดซิตริก น้ำที่หยดลงมาเพื่อช่วยให้แป้งคงความชื้น กระบอกฉีด 8 กระบอกฉีดไส้แอปเปิลผสมลงในแป้ง
ต่อมาเครื่องขึ้นรูปจะสร้างรูปให้แป้งในขณะที่ใส่ไส้ แป้งที่เปียกทำให้สามารถคงรูป และไม่มีแอปเปิลหวานๆหลุดรอดไปได้ พวกเขาตัดอย่างรวดเร็วทำความสะอาดแต่ละชิ้นเพื่อให้แน่ใจว่าได้ขนาดที่ถูกต้องทุกชิ้น ใน1 นาทีสามารถทำได้ถึง240 ชิ้น
เราผลิตได้ประมาณ 80,000 ชิ้นใน 1 ชั่วโมงนะครับ นั่นก็คือใน 10 ชั่วโมง คุณจะได้ประมาณ 800,000 ชิ้นด้วยกัน
Apple stick ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำและมีน้ำตาลเคลือบอยู่ด้านนอก นี่เป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากพวกมันยังไม่ได้ขาย เพื่อล็อกความสดเอาไว้ พวกเขานำเข้าแช่แข็งที่อุณหภูมิ-30 องศาไปเวลา 25 นาที
หลังจากที่แช่แข็งแล้วจะถูกบรรจุในกล่องปิดผนึก และประทับวันที่พร้อมนำเข้าเตาอบและเพลิดเพลินกับความกรอบอร่อยของมัน
ขนมอบที่ perfect ต้องมาพร้อมกับชั้น ความนุ่มนวลของส่วนผสม เกล็ดไส้ที่อยู่ด้านใน ด้านบนนี้ก็เคลือบด้วยน้ำตาล อบเป็นสีน้ำตาลทอง ละลายในปากคุณเลยครับ
ความลับของ Apple Stick แสนกรอบอร่อยอยู่ที่การม้วนในแต่ละชั้นนั่นเองแหละค่ะ ม้วนต่อไปนะ ตอนนี้ใครอยากได้ไอศครีมบ้าง แม่ไก่สีน้ำตาลออกไข่สีน้ำตาล และแม่ไก่สีขาวออกไข่สีขาว แต่ภายในของพวกมันเหมือนกัน
ไข่เต็มไปด้วยสารอาหาร เพราะว่าประโยชน์หลักของมันคือเป็นอาหารนั่นเองครับ เพื่อบำรุงและดูแลไก่ก่อนที่พวกมันจะออกไข่ โดยไม่ได้คำนึงว่าเปลือกไข่มีสีอะไร
ห้องเย็นนี้เก็บไข่ได้ 2,700,000 ฟอง ซึ่งในแต่ละสัปดาห์รับไข่จากเกษตรกรท้องถิ่น ในแต่ละวันไข่เหล่านี้จะถูกตอก Supreme Egg ช่วยลดความยุ่งยากของร้านอาหารในการตอกไข่เป็นพันๆฟองในแต่ละวัน
มีผู้หญิงประมาณ15คน คอยนั่งตอกไข่ทั้งวัน ซึ่งมันไม่เข้าท่าซะเลยครับ
ไข่ 30 ฟองถูกนำขึ้นมาและวางลงบนสายพาน
จากนั้นก็จะถูกล้างด้วยน้ำเพื่อทำความสะอาดครับ เฟลิเชียมีหน้าที่คอยเช็คจุดเลือดที่อยู่ด้านใน ซึ่งเรียกว่าการส่องด้วยเทียน เนื่องจากแสงที่ใช้คือแสงจากเทียนนั่นเอง
แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ จุดเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้บ่งชี้ว่าไข่ได้รับเชื้อผสม พวกมันกินได้ หรือถ้าคุณกังวลเนี่ยคุณก็สามารถเขี่ยจุดเหล่านี้ออกด้วยปลายมีด
และตอนนี้ก็ถึงเวลามาพบกับดาวเด่นของรายการกันแล้ว เครื่องตอกไข่ความเร็วสูงนี้มาจากฮอลแลนด์ที่ซึ่งได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ
นี่ถูกคิดค้นเมื่อปีก่อน ที่จริงมันง่ายกับการที่จะคอยดูมันหมุนทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นก็ตามเข็มนาฬิกา มันเหมือนกับมีสมองเลยทีเดียว มัน ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ
เร็วเท่าที่คุณจะมองเห็นไข่ 540 ฟองถูกตอกในเวลา 1 นาที
ไข่แดงและไข่ขาวจะไหลลงไปในราง ไข่ขาวจะไหลผ่านฟิลเตอร์ลงไปยังท่อหนึ่งและไข่แดงจะไหลลงไปยังอีกท่อหนึ่ง
ไข่แดงจะถูกผสมด้วยน้ำตาลและเกลือ ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนการผสมที่ผู้รับสินค้ากังวลน้อยที่สุด
ตอนนี้เมื่อแยกกันแล้วทั้งไข่แดงและไข่ขาวจะถูกฆ่าเชื้อโรค ถังฆ่าเชื้อโรคสามารถจุไข่ได้ถึง 40,000 ลิตร ใช้ความร้อน 62.5 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 3 นาทีครึ่งเพื่อฆ่าเชื้อให้กับไข่ ขั้นตอนนี้จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อันตรายและช่วยให้ไข่อยู่บนชั้นได้นานขึ้น
ในแต่ละวัน Supreme Egg ผลิตไข่ได้ 80,000 กิโลกรัม และพร้อมที่จะใช้งานในร้านเบเกอรี่ ร้านอาหารหรือแม้แต่โรงแรม
คุณสามารถใช้ไข่ทำอะไรก็ได้ และทำอะไรได้อีกหลายอย่างจากไข่แดงและไข่ขาวที่แยกกัน
ยกเว้นทอดแบบไม่กลับด้าน
ใช่แล้วค่ะ แต่คุณสามารถทำออมเล็ตได้
ในภาษาสเปนมันมีความหมายว่าเค้กชิ้นเล็กๆ แต่ที่จริงมันไม่ถือว่าเป็นของหวานนะครับ มันคือตอร์ติญานั่นเอง และพวกมันเป็นสัญลักษณ์ของอาหารเม็กซิกัน ซึ่งโซโนราฟู้ดมีความชำนาญเป็นพิเศษ
ตอร์ติยาเนี่ย คิดค้นโดยคนเม็กซิกัน เริ่มจากที่ที่เรียกว่าทะเลทรายโซโนแรนนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของอเมริกากับเม็กซิโก แต่มันเป็นส่วนผสมของอาหารสองแบบอาหารเม็กซิกันและก็คาวบอยนะครับ เป็นสองอย่างด้วยกัน
ตอร์ติญาถือกำเนิดในทะเลทรายโซโนแรน และพวกเขาเรียกตัวเองว่าโซโนราฟู้ด และไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาสร้างเอกลักษณ์ให้แผ่นแป้งทรงกลมนี้ ตอร์ติญาคือขนมปังแผ่นบางยอดนิยมในร้านขายเบเกอรี่
มันค่อนข้างเป็นที่นิยมเพราะว่าใช้ง่าย แถมยังไม่แพงอีกด้วย
แถมยังกินง่ายอีกด้วยนะครับ และก็ผลิตได้เร็วสำหรับโซโนราพวกเขาผลิตตอร์ติญาได้ 28,000 แผ่นในเวลา 1 ชั่วโมงเท่านั้น เท่ากับตอร์ติญา 45 ล้านแผ่นต่อปีเลยครับ
ตอร์ติญามีอายุย้อนกลับไปอย่างน้อย 10,000 ปีก่อนคริสตกาล แบบดั้งเดิมใช้แป้งข้าวโพดจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตอนนี้ที่โซโนรา ตอร์ติญาแต่ละแผ่นเริ่มต้นด้วยส่วนผสมที่สำคัญที่สุดแป้งนั่นเอง แป้งจะถูกส่งมาที่โรงงานสัปดาห์ละ2 ครั้ง ในโกดังในวันเดียว โรงงานจะใช้แป้ง 22,000 ปอนด์ และจะต้องเป็นแป้งชนิดที่ถูกต้องถ้าต้องการผ่านการทดสอบ
สำหรับเราแล้วตอร์ติญาที่ดีก็คือตอร์ติญาที่ใช้ทำอะไรก็ได้ในครัวนะครับเราซื้อแป้งที่ยังไม่ได้ผสมมา และก็เต็มไปด้วยโปรตีนซึ่งโปรตีนช่วยให้ตอร์ติญามีความแข็งแรงและก็เหนียวนุ่มในเวลาเดียวกันด้วย
ตอนนี้แป้งได้พิสูจน์ได้ว่ามีพละกำลัง ถึงเวลาสำหรับส่วนผสมอื่นแล้วล่ะครับ
เนยขาว 40 ปอนด์
เบกกิ้งโซดาถูกใส่ลงไปผสมเพื่อช่วยให้ตอร์ติญามีความนุ่มยิ่งขึ้น เนยขาวหรือว่าไขมันที่อุณหภูมิห้องจะช่วยให้เนื้อสัมผัสเบาขึ้นและน้ำก็ถูกเติมลงไปเป็นอย่างสุดท้ายครับ ส่วนผสมนี้จะกลายเป็นแป้งโดน้ำหนัก 300 ปอนด์ ในขั้นตอนแรกแป้งถูกผสมอย่างช้าๆเพื่อให้ช่วยให้ส่วนผสมเปียกและส่วนผสมแห้งเข้ากันจากนั้นก็เร่งความเร็วขึ้นเพื่อให้ได้ความเหนียวแน่นและอุณหภูมิที่ถูกต้อง
แป้งถูกใส่ลงไปในกรวยขนาดใหญ่ ตอนนี้ตอร์ติยาพร้อมจะขึ้นรูปแล้ว ขั้นแรกจำเป็นต้องตัดก้อนแป้งให้ได้10ก้อนเล็กๆ จากนั้นนำแป้งไปผึ่งไว้เป็นเวลา10นาทีเพื่อให้แป้งคงรูปและได้พัก แต่ต้องไม่ให้แป้งขึ้นฟูมากเกินไป
เมื่อลงมาแล้วก็ไปที่ที่เราเรียกว่าจานโหลดนะครับ และจากที่นี่ตอร์ติยาก็จะตรงไปยังเครื่องกดอีกทีหนึ่งทันทีครับ
เครื่องกดจะกดตอร์ติยาออกมาเป็นรูปวงกลมครับ พวกมันจะตรงเข้าไปสู่เตาอบ แต่นี่ไม่ใช่เตาอบธรรมดานะครับ มันถูกดีไซน์มาให้ปรุงตอร์ติยาในเวลาแค่ 6 นาทีเพียงเท่านั้นเอง แต่ที่นี่ฉลาดกว่านิดหน่อย อุณหภูมิจะเริ่มร้อนและค่อยๆเย็นลงในตอนที่แป้งผ่านเข้าไปในเตาอบ
อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 220 องศา ขณะที่อยู่ในกระบวนการ พวกมันจะกลับด้านกันตรงกลางนะครับ จะได้อุณหภูมิประมาณ 80 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ต่ำ ตอนนี้ตอร์ติยาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในช่วงที่อุณหภูมิลดลงขณะที่กำลังทำการอบ จะไม่มีไอน้ำหลังจากอบออกมาจากเตาอบ ซึ่งทำให้เย็นตัวลงเร็วมากขึ้น พวกเขาต้องวัดขนาดให้แน่ใจได้ว่าได้มาตรฐาน 6 นิ้ว ถ้าไม่อย่างนั้นคงต้องบอกมือลากับเหล่าอามิโก
เครื่องจักรรวมแผ่นตอร์ติยาเข้าด้วยกันและนับจำนวน1โหล จากนั้นก็ทำการกดไล่อากาศออกก่อนทำการแพ็ค ทุกอย่างเป็นไปตามอัตโนมัติ เครื่องจักรจะป้องกันไม่ให้น้ำหนักเกินครับ
ถ้ามันมีตอร์ติยาเพียงแค่ 11 แผ่น แพ็กเกจถูกทิ้งครับ
ตอนนี้แผ่นตอร์ติญาเหนียวนุ่มพร้อมสำหรับอะไรก็ตามที่คุณอยากจะใส่เข้าไป
อะไรก็ได้ที่เป็นอาหาร คุณใส่ในตอร์ติยาได้เลยครับ คุณจะกินแซนด์วิชหรือเป็นทาโก้ ตามแต่คุณเลย มันมีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้ว
เนื้อวัว ไก่ ทูน่า ชีส แค่ใส่ซาลซ่าและตกแต่งอีกสักหน่อย แล้วพบกันใหม่ครับ